สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว grip พันด้ามของ Excella กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว อี จี หนึ่งพัน นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด อันนี้ก็ทางแบรนด์ส่งมาให้ผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะฮะ ผมเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ grip ตัว อี จี หนึ่งพัน นะครับ เป็น grip ที่ดีที่สุดนะสำหรับ Excella นะตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เหงื่อเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเอาอยู่ไหม วิธีพันนะครับผมผมเคยสอนไว้ในช่องแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูกันได้เลยครับพันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปตีเดี่ยวกับโค้ชพี่ปั๊บดูหนึ่งเกมนะครับ แล้วมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง นี่ก็คือหลังจากเราตีเสร็จแล้วนะฮะ เหงื่อผมก็จะเยอะแบบนี้เลย ตัว อี จี หนึ่งพัน นะครับ มีความซับเหงื่อดีกว่าตัว เก้าร้อย นะครับ ส่วนตัว เก้าร้อย เนี่ยมีความนุ่มกว่า ถ้าสำหรับผมเนี่ยตัว เก้าร้อย เนี่ยมันจะรู้สึกสากมือกว่านะ ถ้า อี จี หนึ่งพัน เนี่ยผมรู้สึกมีความหนึบมากกว่า ถ้าเกิดว่ามือมันโดนน้ำนะครับ มือเปียกเหงื่อพวกนี้ตัว อี จี หนึ่งพัน เนี่ยแน่นกว่า ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่สีขาวกับสีดำนะครับผม ถ้าใครสนใจ grip Excella EG หนึ่งพัน นะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ หรือตะกร้าหน้าช่องนะครับผม ใครที่อยากได้ grip นะครับที่ซับเหงื่อดีๆนะ ตัวนี้เลยครับ อี จี หนึ่งพัน ไปหาลองกันนะ